เขาว่าคนส่วนหลายคนจะถามเรื่องเอ่อ rebirth
ค่ะ
เอ่อ ถามว่ามีจริงหรือไม่
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มีจริงไหมคะ
เอ่อเขาจริงแล้วเมื่อกี้เขาถามคำถามเขาแบบเป็นคำถามที่เขาไม่ตั้งตัวไม่ติดเออเขาเขาก็เลย
คนอื่นถาม
เอ่อไม่เข้าใจคำถามดี ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นมาถามว่าเห็นตอนนี้จริงไหม แล้วก็เกิดจากไหน เอ่อเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยผมก็ถามอีกทีว่ามันก็คงไม่ใช่เกิดมาจากโดยไม่มีเหตุใช่ไหม ก็ต้องมีเหตุใช่ไหมเขาบอกใช่
ค่ะ
อาจารย์ถามต่อ
ถ้าไม่เกิดไม่มีการเกิดจะมีเห็นเดี๋ยวนี้ไหม
ถ้าไม่เกิดก็คงไม่มี
ค่ะ เพราะฉะนั้น ก่อนอื่นนะคะ จะถามว่าชาติหน้ามีไหม ตายแล้วจะเกิดไหม ต้องรู้ว่าอะไรเกิด
ก็อธิบายว่า ถ้าเราพูดถึงการเกิดเราก็ต้องพูดถึงความจริงว่าอะไรเกิด
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ต้นไม้เกิดกับคนเกิดเหมือนกันไหม
คืออาอาคิดเขาตอบแน่นอนเลยว่าไม่มี แต่ว่าอาชาเขายังไม่ค่อยแน่ใจเขาพูดเขาคิดถึงการที่ว่า ต้นไม้ก็ต้อง มีน้ำไปหล่อเลี้ยงและเหมือนมนุษย์กับสัตว์ต้องมีน้ำไปหล่อเลี้ยงเขาก็ยังไม่ นั่น
ค่ะ ต้นไม้เห็นไหม
ไม่ได้
ต้นไม้คิดไหม ค่ะ เพราะฉะนั้นต้นไม้เกิดกับคนเกิดเหมือนกันไหม
ผมขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะตามสบายเลยค่ะ เป็นประโยชน์
คือผมก็บอกเขาว่าถ้า ต้นไม้มีปฏิสนธิจิต เหมือนมนุษย์กับสัตว์มีปฏิสนธิจิตก็เท่ากับว่าต้นไม้ก็ต้องเห็นต้องได้ยินต้องอะไรด้วยได้เขาก็เลย หยุด ก็ทำให้เขาคิดเลยอาคิดก็บอกเอ่อก็ บอกว่าก็ถูกแล้วที่คิดอย่างนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มีจริงๆเนี่ยต่างกันยังไง เวลานี้มีทุกอย่างทุกอย่างหมด
ฮะ ฮะ
มีอะไรที่ต่างกัน
ก็บอกก็ตามปรมัตถ์ก็มีอยู่สาม คำถามไม่ใช่
ชื่อหมดชื่อหมด
โอเคถามคำถามใหม่ไหมอาจารย์
นะคะ ค่ะ เราพูดถึงเดี๋ยวนี้มีจริงๆ
อืม
เราไม่พูดถึงชื่อ นะคะ ปรมัตถ์หรืออะไรเลย แข็งมีจริงๆไหม แข็งมีจริงๆไหม เห็นมีจริงๆไหม สองอย่างนี้ต่างกันยังไง
อืมจะให้ถามว่า
ค่ะ ยังไม่ต้องเรียกอะไรหมดนะคะ แข็งภาษาฮินดี ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย เปลี่ยนไม่ได้ แข็งเป็นแข็ง ไม่จำเป็นต้องคิดถึงชื่อ แต่มีแข็งกำลังปรากฏว่ามีแข็ง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ให้จำชื่อนะคะ แต่ให้รู้ว่ามีสิ่งที่มีลักษณะจริงๆ เดี๋ยวนี้เป็นของจริง เป็นธรรมะ ค่ะ แข็งเป็นโต๊ะหรือเปล่า
ไม่
เป็นอะไร
อาจารย์ที่แรกก่อนหน้านี้ ตอนที่ถามถึง เอ่อว่าความต่างของ table อาจารย์ถาม table กับ hardness ใช่ไหม เขาตอนนั้น เอ่อก็พยายามบอกว่ามีความต่างกัน แล้วเอ่อแกบอกว่า table table แค่เป็นชื่อ แต่ว่าผมบอกว่าก่อนที่ใส่ชื่ออะมันก็ไม่ใช่ เราเรียกว่าอะไร ความต่างของ hardness กับที่เราเรียกว่า table อะ มันคือต่างกันตรงไหน อาชาก็บอกเป็น concept table เป็น concept
เขาจำมาตอบทั้งหมด
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น นี่ไม่ใช่การศึกษาธรรมะจริงๆซึ่งคนส่วนใหญ่คิดว่านี่เป็นการศึกษาธรรมะแต่ไม่ใช่
อืม ผม เอ่อไม่ทราบว่าผมเอ่อไปถูกทางเปล่าคือผมพยายามอธิบายว่าตามที่อาจารย์บอกว่า
อันนี้ไม่ถูกค่ะ
การศึกษา
อันนี้ไม่ถูกเลยนี่เป็นวิธีที่คนใช้กันแต่ไม่ใช่เป็นวิธีที่จะเข้าใจธรรมะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่เคยได้ยินคำว่าธรรมะไม่เคยรู้เรื่องแข็งหรืออะไรเลยนะนานแสนนานเพราะฉะนั้นไม่ใช่เอาชื่อมาบอก
อืม อืม
พอเอาชื่อมาบอกอธิบายคนค่อยๆคล้อยแต่ไม่ใช่ความเข้าใจของเขา
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่การศึกษาธรรมะที่ถูกต้องการศึกษาธรรมะที่ถูกต้องนะคะทุกคำมีสิ่งที่ปรากฏ
ครับ อืม อืม
ที่เขาคิดได้
อืม
ไม่ใช่ไปจำว่าเป็น
อืม
concept เป็นอะไรอย่างนั้น
ใช่ ผมก็เมื่อกี้ยกตัวอย่างเมื่อกี้ตรงนี้ว่าที่เมื่อกี้เราไปพูดถึง flower ทั้งๆที่ flower ไม่ได้อยู่ตรงนี้เป็นเพราะเราก็คิดเราแยก
ค่ะแต่นี่เป็นการที่เราช่วยเขาทั้งหมด
เออ อืม
ไม่ใช่การที่เขาคิดเองทีละคำทีละคำทีละคำค่ะเพราะฉะนั้นทีละคำนะคะ
โอเค ที่แค่
แข็ง เป็นอะไร อย่าตอบว่าเป็นรูปเป็นอะไร
เขาเข้าใจที่
Sir, hardness.
เป็น สิ่งที่มีจริงแต่เป็นอะไร เห็นไหมคะถ้าเข้าใจจะตอบได้ถ้ายังไม่เข้าใจตอบไปเรื่องอื่นหมดที่จำได้
ตรงนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้
นั่นสิคะเพราะฉะนั้นถามให้เขาคิดจะได้เป็นความเข้าใจของเขาตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่เปลี่ยนเลย
เขาบอกอะไรที่ปรากฏตอนนี้
เขาบอกว่าแข็งใช่ไหมคะ
ใช่
แข็งเป็นอะไร นี่แหละค่ะศึกษาธรรมะ
คือถ้าถามผมผมก็ให้คำตอบว่า reality หรือว่า
ก็
สิ่งที่มีจริงหรือว่า
ก็จิตแต่เป็นอะไรล่ะมีจริงตั้งหลายอย่างอ่ะ ถ้าเข้าใจจริงๆนะคะ แข็งเป็นแข็งเท่านั้น ไม่ต้องใช้ชื่ออะไรหมดทุกอย่าง
อืม
ไม่ต้องบอกว่ารูปธรรมไม่ต้องบอกว่าอะไรทั้งหมด
เข้าใจ
นี่คือเข้าใจว่าอะไรเป็นธรรมะจริงๆ
อืม ครับแค่พูดว่าเออผมพยายาม
คุณ คุณสุขินคะ
ครับ
โดยมากทุกคนเนี่ยจะสอนแบบนี้คือช่วยเขา
ครับ
แต่ว่าไม่มีประโยชน์เลย นอกจากเขาจะต้องคิด ทีละคำ
ครับเฟซถามถามใหม่
ค่ะถามใหม่ แข็งมีจริงๆหรือเปล่า
เขาบอกมี
ค่ะมีเมื่อไหร่
ก็คืออาชาเขาพยายามตอบก็อย่างนั้น
ค่ะ นี่ค่ะคุณสุขินคะวิธีศึกษาธรรมะจริงๆมิฉะนั้นเราจะไม่รู้จักตัวธรรมะเลยและไม่มีวิธีรู้จักด้วย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าช่วยเขาต้องไม่ช่วยให้เขาคิด
ครับ
ช่วยนิดหน่อยดีว่าให้เขาคิดข้อนี้คิดไม่ได้คำอีกคำถามหนึ่งอาจจะคิดได้
ครับ แล้วตอนนี้จะอะไรต่อ
ถามว่า แข็งมีเมื่อไหร่
อ่า
เฉพาะแข็งนะไม่ต้องพูดเรื่องอื่นนะ
คือพอดีเมื่อกี้อาชาเขาแทรกเขามีตอนหนึ่งที่เขาเหมือนให้คำตอบว่าแข็งมีตอนที่รูแข็ง
ถูกต้อง
ครับ และหลังจากนั้นเขาบอกตอนที่เอามือไปแตะอะไร
ก็ถูกต้องถ้าไม่กระทบไม่มีแข็งปรากฏ
นี่ ถูกแต่ว่า เอ่อเรื่องคิดว่าไปมือไปเออ
ทีละน้อย ทีละน้อยค่ะอย่างเร็วมากไม่ได้ทีละน้อยเขาเริ่มเข้าใจแล้ว
โอเคโอเคครับ ครับ
ค่ะ รู้แข็งเป็นเด็กรู้ หรือว่าเป็นคนรู้ หรือว่าเป็นนกรู้
ก็ให้
มาอีกแล้วเอามาจิตอีกแล้วนี่ไปประจำมาอีกแล้ว
อืม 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 โอเค
ไม่ค่ะ
ครับครับไม่ก็ให้อาจารย์ถามต่อ
ค่ะก็ถามก็ถามว่านะคะถามซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะกำลังรู้แข็ง
อืม
ที่รู้แข็งน่ะเป็นเด็กรู้หรือว่าเป็นนกรู้หรือว่าเป็นผู้ใหญ่รู้หรือว่าเป็นคนแก่รู้ที่รู้แข็งน่ะ
ก็เขาให้คำตอบว่าจิตรู้ก็ผิดอยู่
อะไรรู้ เอาจิตมาจากไหนอ่ะ
อืม
ยังเราไม่ได้พูดคำว่าจิตเลย
โอเค จะให้ถามอาจารย์
ไม่เรียกจิตก็ได้ไหม
ครับครับจะให้ถามว่าเอ่อทีละอันไหมว่าเด็กรู้ไหมผู้ใหญ่รู้ไหมสัตว์รู้ไหม
ทีเดียวก็ได้เพราะคล้ายๆกัน
ตอนนี้เขาไปกลายเป็นว่า อืม
แสดงว่าที่เขารู้มาฟังมาเขาคิดว่าเขารู้
ก็เหมือนเราทุกคนอาจารย์
นั่นน่ะสิคะเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่วิธีเข้าใจธรรมะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็บอกเราเป็นนิสัยเราชอบใส่ชื่อและเป็นแสดงว่าเราจริงแล้วไม่เข้าใจ เอ่อเราแต่พูดตามที่เราอ่านและจำมา
ค่ะเพราะฉะนั้นคิดอีกทีนะคะ รู้แข็ง เป็นเด็กรู้แข็ง นกรู้แข็งงูรู้แข็งหรือเป็นอะไร เพราะฉะนั้นรู้แข็งกำลังรู้แข็งรู้แข็งเป็นอะไร
ผมก็เลยพยายามสรุปตัวเองด้วยว่าถ้าไม่มีคำว่านามแต่ก็มันก็มีตัวจริงที่รู้แข็งใช่ไหม
ไม่มีใครบอกว่านามเราจะมีชื่อนี้ไหม เราไม่เคยได้ยินคำว่านามเลย
เออ เออนั่นแหละผมบอกว่าถ้าไม่มีคำว่านามเลยอ่ะ
เราจะรู้ไหม
แต่ก็มีความจริงไหมว่าเอา
เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดว่านามแต่ว่าอะไรรู้
ใช่ใช่ใช่ เออนั่นแหละ
อะไรรู้แข็ง รู้แข็งคืออะไร เหมือนกับเมื่อกี้เราถามว่าแข็งคืออะไร
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนเป็น รู้แข็งคืออะไร
คืออะไร คือคำตอบคนทั่วไป
ไม่เอาค่ะในคนทั่วไปไม่เคยคิดที่จะพิจารณาไตร่ตรองไม่ศึกษาธรรมะ
ก็คือ ครับเข้าใจ คือ
นี่คือเรากำลังให้เข้าศึกษาตัวธรรมะเพื่อจะเข้าใจจริงๆไม่ใช่ไปจำชื่อต่อ
อืม จำชื่อ
เมื่อกี้นี้บอกเขาก็ได้เมื่อกี้นี้แข็ง นะคะเป็นแข็งไม่เป็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นรู้แข็งเป็นอะไร
ก็คือคำถามเดิม
ไม่เหมือนค่ะคำทีแรกเขาบอกว่าแข็ง คืออะไร แข็งเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากเป็นแข็ง
อืม
นี่คือแนะแนะละแต่ให้เข้าไตร่ตรอง
ตัว อืม
เพราะฉะนั้นกำลังรู้แข็งเนี่ยรู้แข็งเป็นอะไร
อืม
ถ้าเขาเข้าใจเขาจะตอบได้
जब हम เขาก็ใช้คำว่า experience
หมายความว่ารู้แข็งเป็นรู้แข็งใช่ไหม
เขาบอก
ค่ะ เนี่ยค่ะให้เขารู้เองกำกำลังรู้แข็งเป็นคนรู้แข็งหรือเปล่า
เขาก็คือเขาตอบว่าไม่ใช่เขาไม่ใช่สัตว์บุคคล
เป็นจิตอีกแล้วเอาจิตมาอีกแล้ว
อืม
เป็นจิตก็คือไปจำชื่อจิตปกปิดความเข้าใจแข็ง
वो जब experience เขาบอกเช่นเดียวกันที่เมื่อกี้เราสรุปว่าแข็งเป็นแข็ง เราก็สรุปว่าการรู้ก็เป็นการรู้
ถูกต้องค่ะนี่เริ่มรู้ว่าไม่มีเรา
อืม อืมเขาบอกไม่
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะคะคุณอาคิลเห็นหรืออะไร กำลังเห็นเนี่ยเป็นคุณอาคิลเห็นหรือเป็นอะไร
बेसिक
เออก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อสัตว์ไม่ใช่บุคคลแต่เป็นจิตแต่ถ้าผมผมก็เลยย้อนถามว่าถ้าเราไม่รู้คำว่าจิตอ่ะเขาก็บอกก็คือก็คือแค่สิ่งที่เห็น
ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาคิดถึงคำว่าจิตเนี่ยเขาจะลืมคำว่าธาตุรู้
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าไม่มีอะไรเลยนอกจากธรรมะ ค่ะ
อืม
พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังไง
จะให้ผมตอบแทนเขาช่วยช่วยเขาไหม
เขาพูดว่าอะไร
เขาพูดว่าทุกธรรมธรรมะเป็นอนัตตาแต่ตอนมาถึงอนิจจังแกก็บอกว่าทุกธรรมะเป็นอนิจจัง
ค่ะ
เอ่อ
เขาเขาเขาหมายความถึงสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ค่ะ
ที่มีเดี๋ยวนี้โอเคและอันสุดท้ายทุกขังเขาแกคงจะลืม
ค่ะ ไม่ต้อง ถามเขาว่ามีลักษณะสามอย่างเคยได้ยินไหมสังขารธัมมะออธัมมะ
อืมผมก็เลยแยกว่าสสังขารธรรมกับเอ่อธรรมะ ว่าเฉพาะเอ่อสังขารธรรมที่อนิจจังทุกขังอนัตตาส่วนธรรมะทุกอย่างอนัตตา แล้วเอ่อเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างว่าที่เมื่อกี้เราพูดกัน hardness ก็คือ hardness นี่แหละที่อนิจจังทุกขังอนัตตา
เดี๋ยวนี้มีทุกข์ไหมคะ
ก็บอกเป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากถ้าจะให้ตอบมันตอบง่ายมากว่ามี
ใช่ใช่ รู้ได้ยังไง
เขาบอก ไม่มีอะไรที่เห็นปรากฏให้เห็นเลยตอนนี้หมายถึงว่า
उसकी लिस्ट
เอ่อลักษณะนี้
การที่ทั้งสามยังไม่ปรากฏ
ใช่
नहीं
จะประจักษ์แจ้งได้ไหม เมื่อไหร่
กับ อืม
तो जान सकते
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ว่าถ้าไปถูกทาง
ค่ะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้นะคะ เห็นเกิดดับหรือเปล่า
เขาบอกเป็น
लेकिन
เป็นอะไร
ก็คือตอนนี้เกิดและดับ
เกิดและดับนะคะเป็นทุกข์ไหม ต้องการเห็นไหม
คือเขาเข้าใจคำถามผิดเวลาเดียวกันเขาบอกอยากเพราะว่าคำว่าเห็นนี่แกตอนนั้นที่แรกหมายแกหมายถึงอยากจะรู้ไหม อยากจะรู้ว่าทุกข์
อ๋อเข้าใจผิดเข้าใจคำถามผิด
ป่ะ เข้าใจผิด เอ่อเลยก็เลยไปว่าแล้วอยากจะได้ยินไหมแกก็เลยต่อว่าเออก็อยากจะได้ยินเรื่องนี้ แล้วผมบอกว่าเหมือนก็แย้งกันไม่ใช่แล้วเวลาเดียวกันแกบอกก็อยากจะพ้น เขาก็เหมือนกับแย้งกันเวลาเดียวกันอยากจะเห็นด้วยอยากจะ
เพราะเราพูดเร็วไปต้องทีละคำจริงๆให้เขาคิด
ได้ยินด้วย อืม ทีละครับ ตัวคำถามใหม่ฮะอาจารย์
คำถามใหม่นะคะขณะนี้เห็นเป็นทุกข์ไหม
है।
คือทีแรกเขาคำตอบ เขาคิดว่า เอ่อ seeing ก็แค่เป็น seeing ไม่ไม่ทุกข์เขาคงตรงนั้นยังคิดถึงทุกข์ว่าทุกข์ใจทุกข์
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่ตรงกับที่เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับ
ใช่
เนี่ยยังไม่มั่นคง
ผมก็ได้ ที่เมื่อกี้ ที่เมื่อกี้แล้วผมก็เลยย้อนกลับไปว่าที่เมื่อกี้พูดอย่างนี้
ใช่
แล้วว่าทุกอย่างทุกทุกอย่างเกิดและดับและ seeing ก็เป็นยังไงเกิดและดับไหมและทุกข์ไหมเขาก็เลยบอกว่าใช่เพราะฉะนั้นใช่
ค่ะ นี่ค่ะเป็นวิธีที่ทีละคำจริงๆ ถ้าเราพูดยาวไปเขาตอบได้หมดแต่ไม่รู้เรื่อง
อาจารย์นี่เป็นเหมือนเป็นสำหรับผมผมเป็นไม่ใช่แค่เป็นอย่างแรกก็คือสำหรับตัวเองแหละให้เข้าใจดีขึ้นแต่ว่าก็ตอนที่สื่อนี่ก็สำคัญมาก
ใช่
เพราะว่าเราก็สังเกตมานานแล้วว่าตัวเองพูดบางคนชอบฟังแต่ก็กลายเป็นว่าคอยตามคำพูดแต่ว่าไม่ได้ช่วยให้เข้าใจครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นโลกคืออะไร
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้เรื่องเลยแต่หลังจะมาคุยวันนี้ตอนนี้มารู้ว่าโลกนี่ก็แค่นามกับรูป
ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรเลยจะมีโลกไหม
โอเคเวลาถ้าไม่มีอะไรเลยก็ไม่มีโลก
ค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นเป็นโลกหรือเปล่าค่ะ เพราะฉะนั้นโลกคืออะไร
เขาตอบว่าเป็นจิตเจตสิกรูป
ตอบอีกแล้ว จิตเจตสิกรูปอีกแล้ว
ใช่
ทำไมว่าเป็นจิตล่ะ ทำไมว่าเป็นเจตสิกทำไมว่าเป็นรูป
อืม เอ่ออาคิเมื่อกี้ให้คำตอบว่าถ้าไม่มีจิตก็ไม่มีโลกผมเลยบอกไม่มีจิตไม่มีโลกหรือว่าจิตเองอ่ะเป็นโลกเขาก็คิดดูแล้วอาชาเมื่อกี้ให้คำตอบว่าอะไรทุกอย่างที่เกิดและดับเป็นโลก
เพราะฉะนั้นอะไรไม่ใช่โลก
เขาตอบว่าเป็น concept
เนี่ยดีที่เขาคิดนะ ถ้าไม่มีเห็นไม่มีได้ยินจะมี concept ไหม
เขาบอกถ้าไม่มีเอ่อเห็นไม่มีได้ยินก็ไม่มีโลกไม่มี concept
ค่ะ เพราะฉะนั้นมีอะไรที่ไม่ใช่โลก
อืม
โอเค นิพพานคืออะไร
ก็ธาตุที่ไม่มีการปรุงแต่งไม่มีการเกิดดับ
ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดเลยจะมีนิพพานไหม
ตอบได้ไหม
<laughs> ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ คือเราเรียนเพื่อเข้าใจจริงๆ
ก็ก็ได้เพราะว่าไม่ไม่ได้เกิดและดับ
เขายังไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่ละเอียดมากนะคะ
คำถาม อ่า
คือมีธรรมะเกิด
อ่า
เพราะปัจจัย
อ่า
แต่เมื่อไม่มีปัจจัยธรรมะเกิดไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นที่จะไม่เกิดได้ต้องไม่มีปัจจัย
อืม
เพราะฉะนั้นต้องมีความรู้ความเข้าใจว่าอะไรเป็นปัจจัยถึงจะดับได้ เพราะฉะนั้นเป็น
อ๋อนั่นเป็นคำถาม
สอุปาทิเสสนิพพาน นิพพานแต่ยังมีขันธ์ เพราะว่าไม่มีกิเลสที่กิเลสนั้นดับแล้ว
ผมยังไม่เข้าใจเลยอาจารย์ยังไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่หมายความว่าถ้าไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นจะมีนิพพานได้ยังไงอะ จะไปดับกิเลสอะไรอะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่านิพพานมีสองอย่าง สอุปาทิเสสนิพพาน กิเลสนิพพานแต่ยังมีขันธ์
อืม
อนุปาทิเสสะหมดไม่เหลือเลยสักขันธ์เดียว แต่อันนี้คือยากไปหน่อยสำหรับเขานะคะ
สำหรับผมด้วยผมก็กลายเป็นว่าสองนิพพานนี้ไม่เหมือนกันหรือว่าไง
กิเลสนิพพานพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลสเลย แต่ยังมีขันธ์เพราะกรรมยังไม่ทำให้ปรินิพพาน แต่ขันธ์นั้นไม่มีกิเลสเลย
แต่เท่าที่ผมเข้าใจนิพพานก็คือนิพพานจะมีจะมี
แต่
จิตเจตสิกหรือไม่ก็คือ
ค่ะแต่ที่เราเข้าใจเนี่ยเราเข้าใจว่านิพพานคือนิพพาน แต่นิพพานคืออะไร ไม่มีอะไรเลยจะมีนิพพานทำไม ก็ไม่มีอะไรนิพพาน ไม่มีอะไรเกิดอ่ะ แต่นี่เป็นการสิ้นสุดไม่เกิดอีกเลยของสภาพธรรมะนั้นเกิดไม่ได้ ยากค่ะ อันนี้ยากต้นไม้นิพพานไหม
เอก
เห็นไหมคะ
ไม่
ต้องกิเลสนิพพาน
อืม
เพราะฉะนั้นนิพพานมีหนึ่ง มีสอง มีสาม แต่ไม่เป็นไรค่ะ ให้รู้ว่าสองอย่างก็พอตอนต้นนะ กิเลสนิพพานแล้วเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เมื่อสิ้นชีวิตเป็นปรินิพพานทั้งหมดขันธ์ เพราะทีแรกกิเลสนิพพานแต่กรรมยังทำให้ขันธ์เกิดจนกว่าจะถึงปรินิพพาน
อืม อืมเมื่อกี้เขาก็พูดถึงว่าเวลา ยังมีขันธ์อยู่อรหันต์ก็ยังมีขันธ์อยู่
ถูกต้องค่ะเข้าใจ
จริงแล้วมีสามนะจะไม่พูด
ไม่ต้องไปถามเพราะว่าเขาไม่รู้ มันต้องทีละหนึ่งทีละสองไปก่อน
โอ้
แต่ว่าเรียนแล้วต้องเข้าใจตรงชัดประกอบ
ครับ
กัน
तीसरा भी बताते।
ให้เขารู้ว่า
<laughs>
ให้เขารู้ว่า ความรู้มากมายมหาศาล แต่ต้องเข้าใจจริงๆทีละน้อย
เขาบอกก็บอกมาสิคำตอบเลยผมบอกผมก็ไม่รู้ผมก็รอเหมือนกัน
ค่ะ ก็ให้เขาเข้าใจจริงๆว่ามีเขาไหม
เออก่อนที่ แรกที่เมื่อกี้อาจารย์พูดมาก่อนผมบอกว่าเราต้องค่อยๆไปถ้ารีบแล้วไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ แล้วมีอะไร แล้วมีอะไร
<laughs> คำตอบอ่ะก็คือธรรมะ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นการเรียนธรรมะเนี่ยนะคะ เพื่อเข้าใจ ไม่ใช่จำและสอนคนอื่น และคนอื่นก็จำ เป็นเรื่องจำเรื่องราวไม่ได้เข้าใจธรรมะเลย
อาจารย์
ต้องให้เขาเข้าใจ
อาจารย์พูดใหม่เมื่อกี้พอดีผมฟัง
ค่ะ หมายความว่านะคะ การศึกษาธรรมะก็เพื่อเข้าใจสิ่งที่มี ไม่ใช่พูดชื่อพูดเรื่องแล้วไม่รู้อะไรเลยในสิ่งที่กำลังมี
อืม
เพราะฉะนั้นสอนให้คนเข้าใจธรรมะ ไม่ใช่จำเรื่องธรรมะ
ครับผมก็อธิบายว่าการศึกษาธรรมก็คือเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่มีจริง
เดี๋ยวนี้ค่ะ
ตอนนี้
ว่าเป็นธรรมะ
ใช่
ไม่อย่างนั้นรู้จักชื่อธรรมะแต่ไม่รู้จักตัวธรรมะ
ชื่ออย่างเดียว เพราะฉะนั้นเวลาไป เอ่อสื่อให้ใครก็เพื่อจุดนี้
ค่ะ
ไม่งั้นเราก็ถ้าเขา เอ่อจำชื่อได้ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับเขาเลย
จำ ไม่ได้เข้าใจธรรมะแต่พูดชื่อเก่ง
อ่า ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาศึกษาธรรมะทำไม
เขาก็พูดสรุปโดยสรุปว่าก็เพื่อที่เข้าใจ สิ่งที่มีจริงที่เขาถึงตอนนี้ก็ไม่ไม่มีความรู้เลย ค่อยๆฟังไปแล้วก็เข้าใจไป
ค่ะ เพราะฉะนั้นฟังเพื่อรู้ตัวธรรมะใช่ไหม เพื่อรู้จัก
ซุนนะ
เพื่อรู้จักตัวธรรมะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้รู้จักตัวธรรมะหรือยัง
คนหนึ่งตอบว่าไม่เข้าใจคนหนึ่งตอบว่าเข้าใจ
ค่ะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้อะค่ะ เขาเคยรู้ที่เห็นกำลังเห็นไหม รู้จักไหม
เขา บอกเขารู้
ค่ะ เขารู้ว่ามีเห็น แต่เขารู้เห็นที่กำลังเห็นว่าเป็นเห็นไม่ใช่ใคร อย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
เขาบอกเขาเข้าใจ
เข้าใจอะไร
เข้าใจว่าเห็นเป็นเห็นไม่ใช่อาคิล
ค่ะ แล้วรู้จักเห็นหรือยัง
อ๋อตอนนี้เขาตอบว่าไม่ใช่ ไม่ใช่แบบรอบ เอ่อรอบรู้แต่ว่ารู้ว่าเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง
ค่ะ เข้าใจว่ามีจริงๆเป็นธรรมะ แต่ยังไม่รู้จักเห็น
เขาบอกเขาเข้าใจ เอ่อเห็น ผมถามว่ารู้จักสภาวะของเห็นไหม เขาบอกว่ารู้แล้วผมก็เลยยก ผม เออผมก็เลยถามย้อนถามเขาคุณรู้ว่ามันเป็นธรรมะแต่รู้จักตัวสภาวะมันไหมทีแรกเขาบอกไม่ผมก็เลยยกตัวอย่าง เห็นไอ้ได้ยินว่ารู้จัก ตัว เอ่อสภาวะมันไหมเขาบอกเขาคิดคิดดูแล้วเขาบอกรู้ แกบอกรู้ ก็แกคิดว่าแกรู้สภาวะมัน
ค่ะ ตรัสรู้หรือยัง
No, sir.
ค่ะ แสดงว่ายังไม่ได้เริ่มรู้จักเห็นจริงๆ แต่เข้าใจว่ามีเห็น
ผมถามถึงว่ารู้จริงไหมแล้วก็เขาบอกว่าถ้ารู้เราไม่สามารถบอก สื่อได้ผมบอกว่าถ้ารู้อ่ะรู้เองแหละแต่ว่าไม่สามารถจะไปให้คนอื่นมาวัดได้รู้มากแค่น้อยแค่ไหน
ถ้าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็สอนไม่ได้
ไม่ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าตรงที่ว่าเขาเขาสื่อ สื่อให้
พระพุทธเจ้าสื่อหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่ตัวเขาเองรู้เขา
เหมือนกันทุกคน
ผมไม่สามารถรู้ได้ตรงนั้นหมายถึงตรงนั้นว่าผมไม่สามารถรู้ว่าเขารู้จริงหรือไม่แต่ตัวเองรู้ว่ารู้รู้หรือไม่รู้
ใช่ ค่ะ แต่ถ้าคุณสุขินรู้ คุณสุขินจะรู้ว่าเขารู้จริงหรือเปล่า
ได้ได้ ถ้าผมเป็น
ถ้าคุณสุขินรู้แล้ว คุณสุขินก็จะรู้ว่าเขารู้หรือเปล่า
ถ้าผมรู้เออแน่นอนผมก็ต้องจากการสนทนา
แน่นอน ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเขารู้จักเห็นจริงๆเนี่ย จะมีเขาไหม
ตอนนี้เขามาเริ่มเข้าใจว่าที่รู้อ่ะไม่รู้มากขนาดไหนตรงที่ว่าแกบอกยังมีตัวตนอยู่
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้จักเห็นจริงๆ ไม่มีอาคิล
อืม
แล้วก็ไม่มีทุกอย่างด้วย เพราะถ้ามีทุกอย่างแสดงว่าไม่รู้จักเห็น
อืม อืม
รู้จักอย่างอื่น
नहीं sir.
ค่ะ เหมือนเดี๋ยวนี้นะคะ กำลังเห็น มีเห็นแต่มีอย่างอื่นด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นจะกล่าวว่าเรารู้จักเฉพาะเห็นจริงๆไม่ได้
อืมตอนนี้เริ่มรู้ว่าไม่ได้รู้
ค่ะ เพราะฉะนั้นคำสอนของพระเจ้านะคะ สามารถจะทำให้คนรู้ได้ไหม
ได้
ค่ะแต่ต้องเป็นคนตรง
แน่นอน
แต่ปัญญาตรงที่จะรู้ว่ารู้หรือไม่รู้แค่ไหน
อืม ก็ต้องเป็นคนตรงผมอธิบายให้เขาฟังว่าถ้าถ้าไม่ตรงก็ไม่สามารถรู้และถ้าไม่รู้ก็เป็นคนตรงก็ไม่ได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ที่บอกว่างามเบื้องต้น งามท่ามกลาง งามที่สุดเนี่ย เขาสามารถจะรู้ว่างามเบื้องต้นคืออะไร งามท่ามกลางคืออะไร งามที่สุดคืออะไร
อาจารย์หมายถึงว่าเขาสามารถ
ทุกคนค่ะ
รู้
ทุกคน
รู้ ขั้นเบื้องต้นว่างานเบื้องต้น
หมายความว่าความงามของคำสอนมีสามขั้น
อ๋อตอนที่ตอนที่
เพราะฉะนั้นปัญญาก็ต้องรู้จริงๆว่าเขาขั้นไหนเพราะอะไร
ขั้นไหนใช่
และพระเจ้าแสดงหนทางทั้งหมดทุกขั้น
อืม ผมถามไปเลยนะว่าตอนนี้อยู่ขั้นไหน beginning level นะ
Right sir, in the beginning.
มากแค่ไหน
น้อยมาก
พอหรือยัง
बहुत।
อ๋อไม่พอ
ค่ะ ถ้าขั้นที่หนึ่งไม่มั่นคง เป็นสัจจญาณนะ จะมีขั้นที่สองที่สามได้ไหม
कभी नहीं।
ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นปัญญารู้ว่าเข้าใจและไม่เข้าใจ จำคำ แต่ว่าไม่เข้าใจตัวธรรมะเดี๋ยวนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ให้รู้ว่าธรรมะอยู่ที่ไหน ถ้าหาไม่เจอก็ไม่รู้
อืม
อยู่ไหน
beginning
ไม่ใช่ค่ะ ตัวธรรมะจริงๆอยู่ไหน
อ๋อไม่เมื่อกี้พอดีแกไปพูดแกไปถามคำถามอีกคำถามหนึ่งแล้วผมตอบคำนั้น
सब कुछ
จะรู้จักธรรมะ ต้องรู้ว่าธรรมะอยู่ไหน
सब कुछ।
ไกลหรือใกล้
เขาตอบว่าอยู่ที่นี่แหละ
ไกลหรือใกล้
ใช่
<laughs> ใกล้แต่ความเข้าใจไกลมาก
และ
เพราะเดี๋ยวนี้นะคะ ยังไม่รู้ตัวธรรมะจริงๆสักอย่าง แต่คิดเรื่องธรรมะตลอด
อืม
ค่ะ เราพูดถึงธรรมะเกิดดับ แต่เราไม่รู้เลยว่าตรงนี้ทั้งหมด
อืม
ทุกขณะ เราต้องไปหาธรรมะที่ไหนไหม
<laughs>
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นคำของพระเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้เราไม่สนใจสิ่งอื่นนอกจากสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ใกล้ที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นเพราะได้เข้าใจอย่างนี้นะคะ จึงสามารถที่จะเริ่มรู้ที่สิ่งที่กำลังมีที่ตัวเดี๋ยวนี้ค่ะ ขณะที่กำลังเข้าใจเริ่มเข้าใจนะคะ สิ่งที่มีอย่างอื่นจะไม่มี ขณะที่เริ่มเข้าใจสิ่งที่มีนะคะ
sir वही।
ไม่ใช่ขั้นที่เริ่มฟังเรื่องสิ่งนั้น แต่กำลังรู้ลักษณะของสิ่งนั้น
เขาบอกว่าถ้าเราไปถูกทางเราก็ต้องรู้อยู่แล้ว
ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าต่างกับขณะที่ฟัง เพราะเดี๋ยวนี้มีทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถจะรู้ได้ทันที แต่ไม่รู้
อืม อืม
จนกว่าคำของเจ้าจะนำมาสู่สิ่งที่กำลังมี และค่อยๆรู้ขึ้น
ครับเขาบอกว่าตอนที่รู้รู้ เอ่อโดยตรงกับตอนที่
ค่ะ
ท่านคิดจะรู้เลย
ค่ะเพราะฉะนั้นเขาเริ่มเข้าใจปัญญาที่ไม่ใช่รู้เรื่องแต่กำลังรู้สิ่งที่ปรากฏต่างกันนะคะเริ่มเป็น ปัญญาขั้นที่สอง
อืม
ปฏิปติ เริ่มเป็นภาวนา เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีขั้นแรกงามในเบื้องต้นจะมีขั้นที่สองไม่ได้
กบิลเขาบอกไม่มีเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ขณะที่เข้าใจขั้นต้นนะคะเป็นอะไร เป็นธรรมะอะไร เป็นคุณอาชาหรือเปล่า
เขาตอบว่าไม่ใช่อาคิลก็เป็นธรรมะ
เป็นอะไร ธรรมะอะไร
wisdom
เป็นความเข้าใจค่ะ
ครับ
ไม่ต้องใช้คำว่าปัญญาก็ได้
อืม
เพราะเราใช้คำว่าปัญญา
ครับ
แต่หมายความถึงความเข้าใจ
อืม
คำสอนทั้งหมดให้รู้ความจริงว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เราค่ะต้องมั่นคงขึ้นปัญญาเกิดดับไหมถ้าไม่มีปัญญาหรือความเข้าใจถูกจะมีอาคิวเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นปัญญาเกิดแล้วดับแล้วอาคิวก็ต้องไม่มีขณะที่ปัญญาดับไป
Right. But
อ่าเขาตอบว่าไม่มี
เพราะฉะนั้นทั้งทั้งหมดทุกขณะไม่มีอาคิว
อืม ผมไม่แน่ใจตอนนี้คำถามของอาจารย์ผมก็ไปคิดของตัวเองว่าผมไปพูดว่าเอ่อเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เกิดความเข้าใจที่ เอ่อเกิดและดับตอนนั้นไม่มีอาคิล
เนี่ยค่ะคือเราต้องถามสั้นๆเพราะว่าเขาต้องคิดนานๆและตอบตรง
อืม ครับ ครับ
มั่นคงขึ้นถ้าถามยาวๆเขาก็ไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมด
ใช่ เพราะฉะนั้นคำถามอาจารย์ใหม่
ถามว่านะคะ
ว่า
ที่เข้าใจเนี่ยเกิดดับ ไม่จากอีกเลย
อืม
เปลี่ยนก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นจะมีคนมีอะไรไหมไม่มีอะไรเลยค่ะ
เขาบอกเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใคร
ค่ะ ค่ะความเข้าใจอย่างนี้จะค่อยๆนำไปสู่การดับการยึดถือว่ามีเราและมีอะไรอะไร
เขาบอกก็เป็นธรรม
ค่ะเพราะฉะนั้นคำสอนของพระเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้รู้ว่ากิเลสมีนะคะจนกว่าจะเข้าใจขึ้นและกิเลสก็ค่อยๆน้อยลง หนทางอื่นเขาก็บอกแล้วว่าไม่มีให้เขาอ่านเรื่อยๆนะคะคิดเรื่อยๆและคราวหน้ามาสนทนาด้วย
โอเค